ครับผม สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับพบกับผมเป็นต่อ การเทรดนะครับ กับรายการเมนูเทรดเช่นเคยนะครับเรามาเริ่มกับสถานการณ์ของ SET Index นั้นนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ยังไม่พักเลยตอนนี้นะครับ SET Index ก็ยังมองเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ ก็มีแนวต้านอย่างที่บอกไว้นะครับหลังจากผ่าน1580ตรงนี้ขึ้นมาได้ก็จะมีแนวต้านอีกจุดหนึ่งอยู่ที่1615นะครับ ตรงนี้นะครับก็มาลุ้นกันว่าจะถึงหรือเปล่านะครับอาจจะ เป็นเหมือนอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือ ขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็ปรับตัวลดต่ำลงมานะครับแล้วก็ย่อ ให้ อยู่ในโซนของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับประมาณ1580 1585ตรงนี้นะครับ ก็คาดว่าน่า จะอยู่ประมาณนี้ใกล้เคียงนะครับ เรามาเริ่มตัวหุ้นตัวแรกที่น่าสนใจนะครับตัวแรกเป็น itd นะครับ ขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเข้ามาดูหุ้นที่ เริ่มจะขึ้นมาได้สัก 3-4 วันแล้วตั้งแต่ชูดวันแรกนะครับ itd นะครับ เบรกนะฮะกรอบสะสม กรอบพักฐาน ชุดแรกขึ้นมาแล้ว ที่ 2.36 นะครับตอนนี้ปิดอยู่ 3240 นะครับต้านถัดไปอยู่ที่ 250 แล้วก็ 290 นะครับ จุด Stop Loss นะครับก็คือ ตรงนี้นะครับ 2.24 นะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่าตรงนี้ก็อาจจะต้องคัดออกมาก่อนนะครับเพราะว่า มันอาจจะ บกกลับมานะครับ ในกรอบของ 2.10 ก็ได้นะครับสำหรับ itd นะ ตัวที่2นะครับเป็น ea นะครับ เพิ่งขึ้นไปวันนี้เลยนะครับ ก็แท่งใหญ่พอสมควรอย่างที่ ผมได้บอกเมื่อวานนะครับ น่าจะอยู่ในลิสต์นะ ฟุกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ครับก็ มี EA นะครับแล้วก็ Next แต่ Next ไม่ขึ้นนะครับ ข้อ EA ต้านถัดไปอยู่ที่ 64.50 นะครับถ้าเลย 64 ไปได้ไป 67 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ แต่ตัวใหญ่ไม่รู้จะไปได้ไกลหรือเปล่านะครับผมก็ คาดหวังจะไปได้ไกลนะครับเพราะว่าก็ เต็มพอร์ตเลยนะครับ เต็มพอร์ตเลยนะครับ จุด stop ของตัว EA ก็คือถ้าลงมาต่ำกว่า61บาทนะครับก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ไม่ค่อยสวยละ ดู time frame ระยะสั้นนะครับ time frame ระยะสั้น ก็ยังเป็นแรลลี่ขึ้นนะครับแรลลี่ขึ้นแล้วก็ยังไม่ overbought นะครับ ยังไม่ถือว่าเป็น overbought ซะเยอะนะครับ วันพรุ่งนี้เนี่ย อาจจะมีแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับ 62.75 เดี๋ยวดู time frame ชั่วโมงนะครับ time frame ชั่วโมงเองก็ 62.50 62.75 ตรงนี้นะฮะ ถ้าไม่หลุดต่ำกว่านี้สวยนะครับแต่ถ้าหลุดต่ำกว่านี้เนี่ย ก็ต้อง 62 นี่แหละอาจจะเป็นจุด ที่จะเป็นจุด cut นะครับไม่ใช่จุดเข้านะครับ คือถ้าลงตรงนี้เนี่ย มันจะลงมาอยู่ตรงประมาณทักโซน 61 นะครับสำหรับตัว EA นะครับ อันนี้ดู time frame ชั่วโมงเนาะ ก็นี่นะครับก็ต่ำกว่า 61.5 ก็ไม่สวยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ work นะครับ cut loss เมื่อต่ำกว่า 62 แล้วกันนะครับจุดรับก็คือตรง 62 โซน 62 ตรงนี้ยังถือว่าไม่น่าเกลียดถ้าจะลงมา 61.50 ก็ cut ออกไปก่อนนะครับสำหรับ EA ตัวที่ 3 นะครับเป็น ตัวลูกรักผมเช่นเคยนะครับ snnp นะครับ snnp ตัวนี้ก็ นะครับฟอร์มตัวก็สวยงามนะครับอยู่ในกรอบที่ วางไว้นะครับอันนี้ผมมาตีหลังจากที่มันสะบัดผมหลุดตรงนี้นะฮะ 12.4 แล้วลงพรวดมาแท่งนี้นะผมคัดไปก่อนนะครับ ผมคัดไปก่อนก็ มันแรงจริงนะครับแต่จริงๆถ้าถือไว้คืนก็ มันก็ไม่ได้เสียหายนะครับแถมได้ปันผลด้วย เสียดายเหมือนกันนะครับที่ ปล่อยไปแต่ถ้าไม่ปล่อยเนี่ยผมน่าจะขาดทุนประมาณสักเป็น 10% นะครับสำหรับตัว snnp นะครับ ทุนผมน่าจะอยู่ตรงนี้ 10% นะครับผมก็ถือไม่ไหวเหมือนกันนะครับ คือจริงๆตรงโซนนี้ผมเห็นแล้วนะครับแล้วผมก็ mark ไว้ตรงนี้ผมจะ mark ไว้ก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับ พอมันทะลุมาปุ๊บต้องซื้อแต่พอดีตรงนี้ผม ไปติดตัวไหนสักตัวหนึ่งไม่แน่ใจนะครับ จำไม่ได้เหมือนกัน ก็แนวต้านถัดไปของ snnp นะครับก็จะอยู่ตรงนี้ครับ13 บาทนะครับ ต้านถัดไปอยู่ที่13 บาทนะครับ จุดแนวรับก็คือ 12.4 นะครับ ตรงนี้ ถ้าตรงนี้เป็นเส้นแนวต้านเนี่ยแล้วต้านอยู่เนี่ยมันก็จะ พยายามดีที่สุดก็คือเลี้ยงตัวอยู่ในกรอบ 12.4 นะครับเร็วร้ายที่สุดก็คือกลับมาสร้างฐานตรงนี้นะครับ กลับมาสร้างฐานตรงนี้ให้เป็นไหลนะครับแล้วค่อยเบรก อันนี้ก็ ดูอีกทีนะครับว่าจะเป็นแนวทางไหนนะครับสำหรับตัว snnp นะครับ ตัวที่ 4 นะครับเป็น trt ครับ ก็เป็นหุ้นกลางเล็กนะครับเพราะว่า ก็ค่อยๆดูกันไปนะครับไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ในเซ็ตนั้นจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่นะครับ TRT ก็หลังจากที่ ค่อยๆเลี้ยงตัวขึ้นไปกรอบด้านบนนะครับแล้วก็ยืนตามเส้น คราวนี้เนี่ย TRT เนี่ยจุดแนวรับจะอยู่ตรงโซน 2.66 นะครับถ้าไม่หลุดตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเบรกกรอบทะลุแนวต้านนะครับ ที่ 2.80 ได้เนี่ย ก็มองว่านะครับ TRT อาจจะไป test ต้านที่ 3.60 เอ้ย 3.06 ได้นะครับ upside เปิดอยู่ประมาณสัก 9% นะครับ downside นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าหลุด ประมาณ 3% นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ 2-3% นะครับ แต่ถ้าเราซื้อถ้าวันพรุ่งนี้เนี่ยมันไม่เปิดโดดนะครับเราก็จะได้สัก10กว่าเปอร์นะครับ แต่ถ้าผิดทางตรงนี้เรา cut ประมาณสัก3เปอร์นะครับถ้าเราไม่ cut ล่ะก็คืออาจจะลงมา ด้านล่างที่7เปอร์ได้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับหุ้นตัวเล็กนะครับก็ มันจะแกว่งแรงนิดนึงนะครับต้องระมัดระวังในการเทรดนะครับ ตัวถัดไปนะครับเป็น mono นะครับ mono ก็ พยายามฟอร์มตัว พยายามจะเบรกกรอบ เทรนขาลงตรงนี้นะครับ เห็นได้ว่าตรงชุดนี้เนี่ย volume มันน้อยนะครับ volume น้อยกว่านะครับเบรกไม่ผ่านแต่รอบนี้นะครับ volume มันมาตั้งแต่วันนี้แล้วนะครับ บวกมา2เปอร์แล้วก็วันนี้บวกมา5เปอร์ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย mono เนี่ยคาดหวังอาจจะมีการเบรกกรอบได้นะครับ ถ้าสามารถเบรกตรงนี้ได้นะครับต้านถัดไปของ mono ก็ประมาณ 1.98 นะครับ ต้านถัดไปของ mono 1.98 ก็เป็นตัวเล็กนะครับก็ถือว่ามัน upside มันแกว่งแรงนะครับ มันเปอร์เซ็นต์เยอะ เยอะหน่อยนะครับต้านถัดไปก็224นะครับก็ ceiling อะไรประมาณนี้นะครับ ถามว่า mono มีเคย ceiling ไหมก็ไม่ได้ ceiling มานานพอสมควรแล้วนะครับ ลักษณะของเขาเป็นยังไงนะครับก็ เวกี้10 เปอร์นะครับ ก็มีนะครับก็มี ถ้าให้ดีก็ต้องรอ พักฐานอีกนิดนึงก็ได้นะครับแต่ว่า อันนี้เรา ใช้การ bet นะครับการ bet ก็คือการเสี่ยงนะฮะ จุด รับของ mono ก็อยู่ตรงนี้นะครับ 1.66 นะครับสำหรับจุดรับของ mono นะครับ จุดแนวต้านของ mono ก็จะเป็น 1.98 ตรงนี้นะครับถ้าสามารถทะลุ 1.7 ขึ้นไปได้เนี่ยก็มอง 1.9 เลยนะครับสำหรับ mono เนาะ ตัวสุดท้ายเป็น dtac นะครับเป็นหุ้นลูกหลักอีก1ตัวนะครับ แท่งนี้ผมขายไปแล้วนะครับ ผมอยู่กับ dtac นึกไม่ออกนะครับตรงนี้ผมขายไปแล้วนะครับ6ผมได้ประมาณอันนี้มัน8เปอร์นะผมได้ประมาณ 6% นะครับ ผมก็ซื้อในโซนกรอบตรงนี้แหละผมคิดว่าตรงนี้มันจะเบรกนะครับผมก็ อยู่ประมาณ 2-3 วันตรงนี้นะครับ เนี่ยผมนึกว่ามันจะเบรกขึ้นมามันไม่เบรกนะครับมันก็วนเวียนวนเวียนตรงนี้แล้วก็ไม่หลุดกรอบก็ถือนะครับ แล้วก็ได้แท่งนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโซนของการพักตัวตรงนี้นะครับ ถ้า dtac สามารถนะครับ ปรับตัวได้ ทะลุกรอบตรงนี้ขึ้นมาเช่นกันนะครับ ก็มองว่า dtac เนี่ยมีแนวโน้มขึ้นไป test high นะครับที่ 37 นะครับ มี2เคสก็คือเราจะรอ breakout แล้วค่อยขึ้นก็ได้นะครับ ก็จะได้ประมาณสัก 3% นะครับ แต่ถ้าเรา bet นะครับวันพรุ่งนี้ถ้าสามารถย่อลงมาได้ประมาณ 35.50 เราได้ 5% จุดความเสี่ยงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับจุดความเสี่ยงเมื่อ cut เมื่อหลุดต่ำกว่า 35 นะครับ cut ออกไปก่อนอยู่ประมาณสัก 1% เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงเก็งกำไรตรงนี้ค่อนข้างคุ้มในการเสี่ยงนะครับสำหรับ dtac ประมาณนี้นะครับ6ตัวเช่นเคยอาจจะมีมากกว่านี้นะครับแต่นี่คือเป็นตัวที่ผม คัดออกมาถูกผิดก็ว่ากันอีกที ครับสวัสดีครับเทรดโดยความระมัดระวังนะครับก็ใกล้กับการประชุมแจ็คสันโฮอะไรพวกนี้แล้วนะครับ ก็รอให้เรื่องมันกระจ่างก่อนแล้วค่อย bet ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านนะครับแต่ถ้าเรายังเฝ้าหน้าจอเทรดอยู่ก็ ต้องทำหน้าที่ต่อไปนะครับ ประมาณนี้ครับ อ๋อ เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าแบบเฮ้ยมันขี้โม้หรือเปล่า มันดูตรงไหนเนาะดูพอร์ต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  นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ EA นะครับก็ เข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้ว ทุนผมอยู่ที่ประมาณ60นะครับตรงนี้นะครับ บอกว่าเต็มพอร์ตนะครับก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็ยังก้ำกึ่งอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็น E1 ของเวียดนามก็ เป็นการสะสมค่าเทอมลูกนะครับก็เพิ่งจะเริ่มการปรับตัวใหม่เช่นกันนะครับ อันนี้เพิ่งซื้อวันนี้นะครับเพิ่งซื้อวันนี้ก็จะเป็นการ DCA ในพอร์ตนะ ส่วนตัวนี้NRF นี่ก็บวกเยอะมากนะครับแต่เหลือนิดเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ UV ก็ยังเหลืออยู่นิดนึงนะครับก็มี ถ้าตอนไหน ได้ ผมก็จะล็อก profit นะครับออกมาบ้างนะครับ อย่างตัว NRF เนี่ย ผม เข้าได้ไม่เยอะนะครับเข้าได้ไม่เยอะ เพราะว่าตอนนี้นะตอนนั้น NRF น่าจะเหลือเงินไม่มากแล้วก็ คือ มันยังเป็นโซนเสี่ยงอยู่นะครับผมกลัวมันลงนะครับ คือเวลาผมซื้อเนี่ยผมก็ต้องดูว่ามันเสี่ยงจะลงต่อหรือเปล่านะครับผมก็เลย ก็กลัวๆอยู่สำหรับตัว NRF นะครับแล้วก็วอลุ่มเยอะนะครับตรงนี้เนี่ย ผมได้8บาทนะครับยังอยู่ร้อยหุ้นอยู่ในพอร์ตอยู่ ก็รอจังหวะที่มันปรับฐานลงมาก่อนนะครับ หรือถ้าไม่ปรับฐานเนี่ยถ้าเบรก 9.2 ขึ้นไปได้นี่อาจจะมีการ follow ได้สำหรับผมนะฮะ ตัว NRF นะครับ ก็จะเหลือเงินในบางส่วนเท่านั้นนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ NRF นี้ผมจ้องมานานพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นอย่างที่คิดนะครับประมาณนี้นะครับ ยกโลขึ้น แต่ตรงนี้นะครับผมเกิดความผมคิดว่าผมยังไม่มั่นใจนะครับผมยังไม่มั่นใจ ผมคิดว่า NRF ต้องลงมาก่อนนะครับ ต้องลงมาก่อน ประมาณสัก8บาทกว่าๆนี่น่าจะโอเคนะครับ ก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะครับ เนี่ยเพราะว่าพอดีมันฉลับหลุดตรงนี้มานะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจในการซื้อ ของตัว NRF เท่าไหร่นะผมเลยซื้อได้ไม่เยอะนะครับแล้วก็ พอซื้อได้ไม่เยอะก็เลยขายไปนะครับแล้วก็รอรับใหม่ที่ราคาที่ อาจจะสูงกว่าเดิมนะครับแต่ว่า ก็เพื่อความมั่นใจนะครับก็จะซื้อได้ NRF แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มประมาณนี้ครับสวัสดีครับ ขี้เกียจพูดละ